สวัสดีค่ะ พบกับคำแก้วค่ะ ในช่องเขยอีสานใต้ วันนี้คำแก้วก็จะมานำเสนอแนวทางปฏิทินหลวงปู่สวง เทวดาเดินดินค่ะ ในงวดที่ผ่านมาปฏิทินหลวงปู่สวงก็คือแม่นมากค่ะ เลขเข้าตรงๆเลยก็คือสามหนึ่ง ตีเลขให้สามหนึ่งแปดเลขออกสามหนึ่ง แม่นมากๆค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวง แม่นมาหลายงวดด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าในแต่ละปีเลขก็จะหลุดน้อยมาก ส่วนมากเลขปฏิทินหลวงปู่สวงเลขจะเข้ามากกว่าค่ะ คำแก้วก็เลยนำเสนอแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกงวด งวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆค่ะ งวดนี้เราก็จะมาตามต่อกันอีก ทั้งเลขตรงงวดและก็ข้ามงวด เพราะว่าบางครั้งตัวเลขออกข้ามงวดเนาะค่ะ เราก็พิจารณาร่วมกัน ท่านผู้ชมเองก็ดูเลขปฏิทินเก่งเหมือนกันค่ะ บางท่านคอมเมนต์มาเนาะ ก็เป็นส่วนร่วมช่วยร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ก็ช่วยกันตีเลขแปลเลขแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาด้วยว่าใครเห็นเป็นเลขตัวไหนเนาะ หรือว่าจะจับเลขตัวไหนดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินค่ะ งวดวันที่ สิบหก กันยายน หกแปด วันที่ สิบหก กันยายน หกแปด ค่ะ เลขออกตรงกับวันอังคาร แรมเก้าค่ำเดือนสิบค่ะ ตัวเลขที่อยู่ในช่องของวันที่ สิบหก ก็ ดูไม่ยากค่ะ ชัดเจนอยู่ค่ะ ข้างบนสุดเป็นเลขสี่ เลขสี่ ตรงกลางก็เป็นเลขสอง แล้วก็ดูดีๆก็เป็นเลขสามได้ด้วยค่ะ เป็นทั้งเลขสองแล้วก็เลขสามค่ะ สำหรับตัวกลางเนาะ ส่วนข้างล่างสุดก็เป็นเลขหก หกก็กันเก้า และดูอีกอย่างหนึ่งก็เป็นเลขศูนย์ได้ด้วยค่ะ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะมองเป็นเลขเจ็ดได้ด้วยนะคะ ตัวที่สองตรงกลางเนาะ แต่คำแก้วเอาแค่ ให้มีเลขสี่ เลขสอง เลขสาม เลขหก กันเลขเก้า แล้วก็เลขศูนย์ เอาตัวเลขแค่นี้ค่ะ ที่คำแก้วเลือกเอาเนาะ แล้วก็จับเป็นเลขสามตัวก็ได้สามหางหลักๆค่ะ ก็คือ หางแรก สี่สองหก สี่สองหก ก็แน่นอนค่ะ กันสี่สองเก้า หางที่สองก็คือ สี่สามหก สี่สามหก กันสี่สามเก้าค่ะ และหางสุดท้ายก็คือ สี่สามศูนย์ ค่ะ ก็มีเท่านี้ค่ะ ตัวเลขตรงงวด สิบหก กันยายน หกแปด เดี๋ยวเราไปดูเลขข้ามงวดกันค่ะ ตัวเลขข้ามงวดค่ะ ข้ามไปวันที่หนึ่งตุลาคมหกแปด ตัวเลขที่อยู่ในช่องของวันที่หนึ่งตุลาคมก็ชัดเจนค่ะ และแน่นอนค่ะ เลขมันไปตรงกับเลขตรงงวด หนึ่งตุลาเลขจะเหมือนกับสิบหก กันยายนหกแปด เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องแปลอะไรเพิ่มค่ะ เพราะแปลไปแล้ว งวดนี้ตัดสินใจง่ายมากค่ะ เลขตรงงวดและข้ามงวดตรงกันทุกอย่างเนาะ ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคำแก้วจะไปสรุปใส่กระดาษให้ดูพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดูกันไปแล้วค่ะสำหรับเลขปฏิทินเนาะค่ะ งวดนี้ ง่ายมากค่ะ เพราะว่าเลขตรงงวดกับข้ามงวดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็แปลให้เฉพาะตรงงวดเนาะ ค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกันทุก ทุกเลขเลยค่ะ เหมือนกันทุกอย่าง ค่ะ ก็ถือว่าเราจะได้เสี่ยงโชคง่ายๆค่ะ เลขตรงงวดเนาะ สิบหก กันยายน หกแปด ตัวเลขที่มองเห็นก็มีเลขสี่ เลขสอง เลขสาม เลขหก เลขศูนย์ เลขหก แล้วก็กันเลขเก้าด้วย แต่ถ้าดูดีๆก็ต่อจากเลขสองอาจจะอาจจะดูเหมือนเลขเจ็ด แต่คำเกี้ยวเลือกเอาเป็นเลขหกก็แล้วกันค่ะ เอาเอาเป็นเลขสอง เลขสาม แล้วก็เลขหกเนาะ ก็จับมาให้ประมาณนี้ค่ะ หางแรกก็คือ สี่ สอง หก สี่ สอง หก ก็กัน สี่ สอง เก้า หางที่สองก็คือ สี่ สาม หก สี่ สาม หก ก็กัน สี่ สาม เก้า เช่นเดียวกัน แล้วก็ สี่ สาม ศูนย์ ค่ะ ตัดเล่นก็จะได้เป็น สี่ สอง สอง หก สี่ หก สี่ สาม สาม หก สาม เก้า สอง เก้า เนาะค่ะ สี่ เก้า แล้วก็ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ด้วย ตัดเล่นเนาะค่ะ ก็มีประมาณนี้ ท่านผู้ชมชอบตัวเลขตัวไหนก็แคปหน้าจอเก็บไว้แล้วก็นำไปเสี่ยงโชคด้วยได้ได้ด้วยเนาะค่ะ ก็งวดที่ผ่านมาก็เข้าตรงๆค่ะ สามหนึ่ง งวดนี้ก็ไม่แน่ งวดที่ผ่านมาเข้าเข้าคู่หน้าจับคู่ให้ สามหนึ่งแปด เข้า สามหนึ่ง งวดนี้คู่หน้าก็เป็น สี่สอง กับ สี่สาม ถ้าคู่หน้าเนาะ แต่แต่ละงวดก็ไม่เหมือนกัน แต่ละงวดบางงวดอาจจะออกคู่หลัง คู่หลังก็คือ สองหก สามหก สามศูนย์ สามเก้า อย่างนี้เนาะ แต่งวดที่ผ่านมามันออกคู่หน้าก็คือ สามหนึ่ง อันนี้ก็อาจจะเป็น สี่สาม สี่สอง ประมาณนี้ค่ะ ตัวเลขปฏิทินเนาะ นี่ค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวง เดี๋ยวเราเราก็รอเปรียบเทียบกับปฏิทินจีนเงินล้านด้วย เดี๋ยวคำแก้วก็จะลงคลิปให้เช่นเดียวกัน ปฏิทินจีนเงินล้านงวดที่ผ่านมาก็เลขเข้าเช่นเดียวกันเนาะค่ะ ก็คือเข้าทั้งสองสำนักเลยค่ะสำหรับเลขปฏิทินเนาะค่ะ แล้วก็ที่คำแก้วได้ถามท่านผู้ชมไปว่า แม่นุชมีเลขวิ่งด้วยในแต่ละงวดก็คือเขาทำเลขวิ่งมานานหลายปีมาก คือเขาชอบเล่นเลขเนาะ ก็เห็นแนวทางก็ตอบคอมเมนต์มาในทางเดียวกันว่า อยากดูอยากได้ด้วยอยากดูด้วยเดี๋ยวคำแก้วก็จะพิจารณาแล้วก็จะไปถามแม่นุชว่าพร้อมที่จะนำเสนอไหมในงวดนี้ก็อาจจะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูเพราะเห็นคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากดูด้วยเพื่อเปรียบเทียบแม่นุชบอกว่าให้ไม่เกินสองตัวสำหรับเลขวิ่งเนาะจะให้แค่หนึ่งตัวสองตัวมันก็ ถ้าเรามาเล่นมาจับมันก็เหมือนจะง่ายเนาะคำแก้วก็สนใจอยู่ค่ะอยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมอยู่เดี๋ยวยังไงก็จะไปประสานงานกับแม่นุชอีกครั้งหนึ่งว่า พร้อมที่จะเล่าไหมนำเสนอไหมงวดนี้ก็จะได้ลงให้เนาะค่ะแล้วก็มีท่านที่ฝันแม่นอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้ตามวันนี้ก็จะเริ่มทยอยตามให้ครบเพราะฝนตกติดต่อกันมาตลอดค่ะบางพื้นที่อาจจะยังไม่ได้เข้าไปเพราะว่า ใน คำแก้วเองเนาะในหมู่บ้านคำแก้วเองมีคนเล่าฝันแค่คนเดียวก็คือพี่ปุ่น นอกนั้นคนเล่าฝันจะอยู่ต่างตำบลต่างหมู่บ้านกันหมดเลย บางท่านเช่นแม่ละอองลุงจ่อยคือไกลมากพ่อวุฒิก็ไกลแม่บัวนี่ก็ยิ่งไกลค่ะ ก็คืออยู่อยู่ไกลกันมากเป็นอำเภอเดียวกันแต่อยู่ไกลๆกันคนละหมู่บ้านคนละตำบลเนาะก็จะทยอยตามให้ น้องจอยพี่โทนพี่มนตรีสามท่านนี่เป็นญาติกันเลขเข้าทั้งสามท่านเลยงวดนี้ก็จะตามให้ค่ะ เลขเข้าทั้งพี่น้องจอยก็หกห้าพี่โทนน้องจอยก็ห้าหก พี่โทนก็ห้าหกพี่มนตรีเข้าสามหนึ่ง ก็จะตามให้ค่ะ ป้าปุ๊ด้วยค่ะลูกคุณยายทองม้วนฝันว่าเลือดเต็มขารถล้มเนาะเลขออกห้าหกอายุคุณป้านั่นก็ยังไม่ได้ตาม แม่ละอองบอกว่าลูกมาอวยพรวันเกิดตีเลขฝันให้ห้าหกเลขเข้านี่ก็ยังไม่ตามเพราะว่าบ้านไกลมากแล้วก็ทางบ้านแม่ละอองไปมันจะเป็นลูกรังแล้วก็ทางเฉอะแฉะมากเดี๋ยววันไหนที่ฝนมันไม่ตกคำแก้วก็จะไปตามให้ ค่ะก็มีอีกหลายท่านค่ะที่ยังไม่ได้นำเสนอในงวดนี้เนาะท่านบางท่านอาจจะเลขหลุดมาหลายงวดแล้วแต่เขาเคยแม่นอย่างเช่นคุณพ่อชัย เราก็จะตามให้อีกเหมือนเดิมตามให้ตลอดเนาะค่ะเพราะว่าเลขมันก็มีเข้ามีหลุดเราก็จะยังเป็นกำลังใจให้คนเล่าฝันแล้วก็นำเสนอฝันให้เหมือนเดิม แล้วก็คุณแม่แสง สี่งวดติดแล้วค่ะตอนแรกสามงวดแล้วก็มาเมื่อกี้เลขเข้าสามหนึ่งก็เท่ากับสี่งวดติดเราก็จะตามเหมือนเดิมค่ะแล้วก็จะพยายาม หาคนหน้าใหม่เข้ามาเรื่อยๆเนาะค่ะให้จะได้มีคนเล่าฝันแปลกๆใหม่ๆเข้ามา อาจจะแม่นค่ะเราก็จะตามหาตามเสาะหาเลขมาให้ดูนะให้ชมเนาะค่ะแล้วก็หลายท่านถามมาถึงปู่ตาจำปานวงเลขเข้า สามหนึ่งงวดที่แล้วหลายท่านก็คอมเมนต์ถามมาเดี๋ยวคำแก้วจะต้องไปขออย่างแน่นอนค่ะเดี๋ยวคำแก้วหาวันก่อนเนาะค่ะหาวันดีวันสะดวกก่อนแล้วก็จะไปจุดธูปขอเลขให้เช่นเคยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องเขยอีสานใต้มาตลอดแล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้คำแก้วและก็เขยอีสานใต้ค่ะมีอะไรติติงก็คอมเมนต์มาด้วยมาได้แต่ต้องใช้ถ้อยคำที่สุภาพเนาะค่ะไม่ด่าไม่ว่ากันไม่ว่าคนเล่าฝันเนาะค่ะแต่ว่าเรา ให้แนวทางได้ติติงได้ค่ะธรรมดาเนาะค่ะแล้วก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะวันที่ สิบหก กันยายน หกแปด นี้ก็ขอให้ถูกหวยรวยเงินทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ